สวัสดีครับ ผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถสไตล์หรู สไตล์อิตาลี จากแบรนด์โปรตอนสัญชาติมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับ คันนี้เป็นโปรตอนรุ่น Persona นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ติด CNG จากโรงงานด้วยนะครับ ประหยัดสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ไมล์แสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สีเดิมโรงงาน มีการเคลียร์สีมาแล้วเป็นบางชิ้นนะครับ ซอกเซิร์กเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อัตราเร่งดี เกาะถนนนิ่ม แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเสียง sub box ให้พร้อมใช้เลยนะครับ รถเป็นรถปี 2010 นะครับ ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น จ่ายเงินหลักหมื่น ได้รถปีใหม่ๆ ไปใช้งานกัน สไตล์หรู สไตล์สปอร์ต ไม่อายใคร อะไหล่หาง่ายนะครับ อู่เชี่ยวชาญในเมืองไทยมีเยอะนะครับ อะไหล่สามารถ ship จากมาเลเซียได้ อะไหล่หาง่าย มีคนเล่นอยู่นะครับ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับ ก็ต้องมี 3-4 แสนบาท คันนี้หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ขายให้ถูกๆนะครับ แค่หลักหมื่นเท่านั้น รถพร้อมใช้งาน ภายในเบาะหนัง เดิมโรงงานนะครับ เป็นหนังดำตัดแดงตามสไตล์รถหรูนะครับ ดีไซน์จากอิตาลีนะครับผม มาเลเซียไปซื้อแบรนด์มา collab นะครับผม รถใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไมล์แค่แสนกว่ากิโลนะครับ นี่นะครับ 160,000 กว่ากิโล แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มี power มี sub box ให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม ประหยัดด้วยพลัง CNG โรงงาน นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบประหยัดด้วยพลัง CNG โรงงานนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ ประหยัดเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยสะดวกสบายนะครับ ราคาถูกๆนะครับ หลักหมื่นดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ เบาะคู่หลังสามารถพับได้นะครับผม นี่นะครับเบาะคู่หลังพับได้นะครับ ติด CNG จากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับผม กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ นี่นะครับบอดี้สวยนะครับ ฝาเฝอเดิมนะครับ นี่นะครับ รถสวยงาม ราคาถูกนะครับ ได้รถปีใหม่ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม นี่นะครับ เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถโปรตอนคันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์สปอร์ตหรูนะครับผม ระบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับผม นี่นะครับ วิทยุเดิมโรงงานจากแบรนด์บาวฟุ้งด้วยนะครับ ใส่ของดีนะครับ อันนี้เดิมโรงงานเลยนะครับ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้ครบปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ครบทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม รถขับนิ่งเงียบนะครับผมช่วงลงช่วงล่างแน่นนะครับผมขับขี่130 140สบายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับแอร์เย็นฉ่ำเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบาย หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ประหยัดด้วย CNG โรงงาน ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับผมต่างจังหวัดมีบริการส่งสารไลออนถึงหน้าบ้านนะครับ ราคาหลักหมื่นแบบนี้หาใช้งานอยู่กับรถปีใหม่แบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ